ไม่ ไม่มีตังก็เดินเหมือนผมนี่ครับเดินเหมือนเดินเอาออกกำลังกายเยอะ แรงเยอะครับ โอ้ <laughs> มันมันเยอะเกิน <laughs> ไอ้น้ำในเขื่อนไม่มีเลย นะครับตอนนี้น้ำในเขื่อนไม่มีเลย ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ถึงท้ายเขื่อนนะครับตรงท้ายเขื่อน ขุนด่านปราการชลนะครับนี่ ครั้งแรกในชีวิตนะครับโอ้มันเป็นสันเขื่อนใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็วิวสวยดีนะครับที่ ผมพามาชมด้าน ล่างนะครับตรงนี้เลย นะครับ เราก็มาถึงนะครับบนสันเขื่อนของ ด่านเอ่อเขื่อน เขื่อนอะไรนะ
ขุนด่านปราการชล
เออขุนด่านปราการชลครับนี่ก็จะมีที่จอดรถไอ้ล็อกรถหน่อย ก็จะมีอาหารอาหารนะครับ ร้านอาหารอันนี้ครั้งแรกที่ผมมานะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ ฝากดู วิวบรรยากาศไปด้วยแล้วกันนะครับ เขาก็จะมีรถอะไรให้เช่าด้วย
สงสัยวันนี้เราจะได้เช่านะ
เหรอครับ อ๋อเราจะเดินไปดีกว่าไหม <laughs> ตัวนี้ก็ ร้านค้าแม่ขายก็ยังไม่เยอะนะครับ คนมาเที่ยวก็ไม่เยอะเท่าเท่าไหร่นะครับ บริการรถเช่ารถกอล์ฟไฟฟ้านะครับก็มีนะครับไม่รู้ว่ากี่บาท อันนี้ชมเรือหางยาวนะครับ อ๋อชมรมเรือหางยาวก็นั่งเรือดูก็ได้ ก็จะมีการนั่งเรือกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เออคนละสามสิบบาทหรือเปล่านั่งเรือ โอ้สี่ที่นั่งสามร้อยห้าสิบหกที่นั่งห้าร้อยบาทนะครับ
นี่ครับ
อันนี้เหรอ อ๋อถ้าใครมีตังก็ นั่งขี่ไปได้บรรยากาศครับ แต่ค่า แต่ถ้าใครอ่ะไม่ ไม่มีตังก็เดินเหมือนเดินเอาออกกำลังกายเยอะ แรงเยอะครับ โอ้ <laughs> มันมันเยอะเกิน <laughs> ไอ้น้ำในเขื่อนไม่มีเลย นะครับตอนนี้น้ำในเขื่อนไม่มีเลยอ่ะผมพาไปชมครับ อันนี้คือที่เป็นอ่างเก็บน้ำ ปกติผมไม่รู้ว่ามัน
โอ้นู่นไงครับ
ขึ้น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 ขนาดไหนนะครับ แต่ตรงนี้น้ำไม่เขื่อนไม่มีอ๋อนั่นเหรอเรือหางยาว นะครับใครก็อยากไปเที่ยวชมนะครับว่า เขื่อน บนเขื่อนมีน้ำขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็มีประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่าน้ำเวลาน้ำมันขึ้นมันขึ้นถึงไหน นะครับ เดี๋ยวก็วิวสวยดีนะครับเพราะไม่มีทุ่งภูเขาแล้วก็มีน้ำด้วยนะครับนี่เรา ผมมาเลยก็เลย มาดูว่าเป็นยังไงนะครับผมก็เลยพาท่านผู้ชมนะครับก็ไปดูด้วยกันนะครับอืม เดินไปดูด้วยกันเลยนะครับตอนนี้มีทั้งเขามีทั้งน้ำนะครับ เอ่อนักท่องเที่ยวก็ บางบางตานะครับเรียกว่าผมมาแต่เช้าแล้วก็เป็นวันปกติด้วยนะครับไม่ใช่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์หน้าจะมีคนเยอะนะครับ ตรงนู้นนะครับ ก็ เขาให้เดินไปได้ใช่ไหมครับเออให้เดินไปเลยครับนู่น ไม่ต้องเสียตังค์ครับห้าร้อย คิดว่า คิดว่าแพงไหม ถ้าว่าแพงเดินเอาครับ
เพื่อสุขภาพ
สุขภาพแล้วกันนะครับถ้าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ผมไม่ได้พาขับนั่งนะครับผมพาเดินแล้วกันอาจจะเดินไม่ทั่วนะครับคลิปนี้ถ่ายรีวิวให้ดู นะครับอ๋อนั่งเรือไปด้วย อ๋อฝนกำลังจะตกนะครับตอนนี้
ลงไหม
ฮะ ลงเม็ดแล้วครับ ไอ้ตัวนี้เขาก็กั้นไว้เพื่อจะ เอ่อกั้นไม่ให้น้ำลงไปตรงนี้ ก็เป็นเขื่อนทำเป็นเขื่อนด้านสองฝั่ง งานเข้าแล้วครับตอนนี้ งานเข้าแล้วเพราะว่าฝนกำลังลงเม็ด
สงสัยเราจะเปียก
อ่ะ นิดเดียว ฝนตกแล้วครับตอนนี้ฝนตก มากเลย นะครับ เดี๋ยวเราเราไปเข้าร่มกันครับเราไปเข้าร่ม
ข้างมันกว้าง
ตอนนี้ ตอนนี้เราก็มีร่มอยู่แล้วนะครับฝนตกเล็กๆน้อยๆ โอ้มัน เขื่อนนี้มันก็กว้างมากนะครับ แล้วก็นั่งชมเป็นนู่นใช่ไหม ถ้าใครคอมเมนต์คอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้ผมนั่งเรือก็แล้วรอบหน้าแล้วกันนะครับรอบนี้ผมเอา ให้มาดูว่าเป็นยังไงครับ <laughs> รู้สึกว่าจะเหนื่อยมากเลยนะ อีกยาวไกลนะครับนู่น เดินเออ อันนี้หลบฝนอยู่นะครับ น้ำกว่าจะล้นเขื่อนได้นะครับไม่ใช่ธรรมดา ก็ต้องสูงขึ้นเยอะมาก โอ้ตรงนั้นกั้นกั้นถึงดินเลย เหมือนเหมือนกั้นภูเขาไว้ลูกหนึ่งนะครับ อืมก็โอเค ก็คือเขื่อน กั้นน้ำไว้ใช้ใช้งานนะครับ ส่วนด้านนู้นเขาก็จะบอกปริ ปริมาณน้ำนะครับว่ากี่เมตรกี่เมตรนะครับ ถ้าถึงถ้าจะน้ำออกก็ประมาณเกือบร้อยอ่ะร้อยอ่ะ ร้อยขึ้นนะครับ อืม เพราะเก้าสิบห้าไม่ถึง ตอนนี้น้ำรู้สึกว่าน้อยมากนะครับถ้าเปรียบเทียบในการบรรจุ กับน้ำล้น ก็ต้องรอดูครับตอนนี้ฝนตกนะครับ เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยาก ให้ผมพาเที่ยวชมก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมจะไปให้ครับ นะครับเอาแค่นี้ก่อนวันนี้ฝนตกมากเลยครับ เดี๋ยวเจอกันครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ